แตกีนไดก็จะให้พวกเขาให้ผักกาลายยาบเซมก็หายใจในน้ำหรือเส,ออสื้อแข่งการซอตอซีให้เดาดีแข่งกรรมให้เต้นเสือ้อกีน้ำแข่งกรรมผายอยู่ได้ดก,กวยกคือผู้ชนะข้อทำได้ห้างเงินละวานในทุกผักกาที่เหสเซมได้เลื่ต้นมาที่ให้คนที่เลือกเจ้านี้แต่ตันจ่ากเกีวทีอยู่ในนี้พราวกก็ได้เคเลียร์แม่เลหนึ่งไซาย เป็นสัญลักษณ์แล้วจะเอาไปไว้อยู่บ่อใดบ่อหนึ่งเพื่อให้คนคนนี้หาถ้าหาเจอก็จะได้เงินรางวัลไปคอยจะเอาไว้อยู่นี่เอาหินนี่แล้วตีเกลียวที่เจ้าเลื่อมผิดเกลียวที่ทื่นอยู่ในนี้ต่อไปดึงเสื้อเคกัสวตอนซีพอนหนึส่สองสามไป ที่คุณสนะโซคนต่อมาให้เดาดีแค,ค่กับหนึ่สเริ่มคุณนิ่นะต่อไปก็จะก้าภพลัก,กี้ต้นยกพวกเขาคือกองเกนี่พายอยู่ได้ดองกว่าจะไปผู้สนะพร้อมเริ่ม เขาสนติกับองครามต่อไปแต่เักแค่์กรมโอ้คุณนิสนาแล้วเข้ามากันที่กากีนะักแข่งกรรมค่อยไปคนเติมน้ำคุณนี่ไปพูดจกขะแนนคอผู้นี้ผู้นี้ไปพูดจกขะแนขคผู้นี้พร<อ>้อมเริ่มมมไปหนึ่งจกถ้าเขากินโมค่อยจะเติมให้ทันที เขาคนโยแพ้เกนี่พเให้ได้ดอกกว่าคือผู้ชนะคนบอตอโบว่าผู้นะต่อไปเข้ามากันที่เกนกันหายใจในน้ำแค่การด้วยที่เขาได้จากคู่ไว้ไปที่เฮียคอยแล้วคุณแรลเริ่มผู้นิสนะต่อไปผู้นะก็เบอร์เอาเอน มากที่เกสุนไทยนักก็คือยิน,นาสติด้วยที่ค่อยเอาเงินไว้ยุ่งกองแก้วเบียร์แล้วให้พวกเขายิงคนละค้างถ้าผ่านยิงทึ่งแก้วได้ก็จะได้เงินที่อยู่ในน้าไปมาเมื่อกว่าจะได้จากคนคนที่หนึ่งบบได้คนที่สองได้หนึ่งแก้วคนที่สี่ก็ได้หนึ่งแก้วคือกาม วันนี้ทุกคนก็พยายามจะยืนทึ้งให้ได้แต่ก็บ่ได้ก็หาเบิร์กันต่อไปว่าจะได้จ้าคนแท้สรุปยินได้สองคนก็ติดตามนะพวกกันในะคลิปวิดีโอหน้า